สวัสดีค่ะ ไหนใครยังไม่นอนดึกคืนนี้เรามาอ่านไพ่กันนะคะสำหรับนะคะหัวข้อนี้จะมาทำนายนะคะในหัวข้อที่ว่าเดือนกันยาเนี้ย เดือนกันยานี้นะคะคุณจะโชคดีในเรื่องความรักนะคะ เรื่องไหนบ้างนะคะ อ่ะเกี่ยวกับความรักนะคะก็จะมีไพ่คุณเลือกทั้งหมดสามกองนะคะกองที่หนึ่งกระดิ่งสีแดงนะคะกองที่สองกระดิ่งสีเขียวนะคะกองที่สามกระดิ่งสีขาวนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องคิดเยอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ กระดิ่งสีแดงนะคะใครนะคะสนใจนะคะครีมกันแดดนะคะกูตาวิตครีมนะคะราคาหนึ่งขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะก็แอดไลน์มานะคะสำหรับทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องดูจากสีผิวนุ่นก็ได้นะคะ อ่ะเห็นเส้นเลือดไหมเอ่ย เดือนกันยานะคะคุณจะโชคดีในเรื่องความรักเรื่องไหนบ้างนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะสี่ดาบนะคะ อัศวินดาบนะคะมีแต่ดาบนะคะสิบไม้เท้ากับหัวนะคะคิงดาบกับหัวนะคะ คุณจะโชคดีในเรื่องของถ้าคุณรอคอยใครบางคนอยู่นะคะ ถ้าคุณรอคอยใครบางคนอยู่เนี่ยคนคนนั้นจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะอาจจะเป็นคนในฝันนะคะหรือคนที่คุณชอบหรืออาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้คนที่หายไปหรือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันจะมีการนะคะเดินทางมาหาหรือมีการติดต่อคุณอย่างกระทันหันเขาอาจจะเคลียร์งานของเขาได้แล้วนะคะอาจจะมีการนัดกันไว้เราเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะคะตอนนี้เขาไม่เลื่อนแล้วนะเขาจะมาหาคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะใครสะใครสนใจนะคะ pre-order นะคะการข้อความได้นะสามร้อยบาทรวมส่งนะคะ เราเป็นแฟนกันนะนะคะเขาจะมาหาคุณพร้อมกับขอคุณเป็นแฟนชอบก่อนผิดไหมนะคะเขาชอบคุณมาตั้งนานแล้วนะคะชัดเจนหน่อยเถอะเขาอยากได้ความชัดเจนกับคุณนะคะเอ่อจากคุณไม่ใช่กับคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกเต๋ากัน ตากผ้าไว้ลืมเก็บผ้าหรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็เหมือน เสื้อผ้าที่ต้องโดนแดดเนาะบางทีคุณอาจจะหลบอยู่ในมุมหรือว่าไม่ได้ออกมาเออดูโลกภายนอกหรือว่าออกไม่ได้ออกมาจากสังคมเดิมๆบ้างเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอความรักนะคะหรือความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ราบรื่นนะคะคุณอาจจะต้องมีการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างเพื่อที่จะแบบได้ทบทวนความรู้สึกของตัวเองหรือเขาเองก็จะได้ทบทวนความรู้สึกของเขาเองนะคะถ้าเขาได้แบบว่าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือว่าไปสนใจเรื่องอื่นบ้างนะคะอ่ะ ก็เหมือนกรรไกรนะคะตัดให้ขาดได้ชับชับชับนะคะไม่ใช่นะ ความความสัมพันธ์เนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันก็เหมือนกระดาษเนาะถ้ามันถูกตัดเนี่ยต่อให้เราเอาแปะกาวเนี่ยมันก็ยากเนาะที่จะเหมือนเดิมแต่ ถ้าเราอยากจะซ่อมความรู้สึกอะค่ะเราก็ต้องคิดก่อนเสมอว่า เราจะไม่ทำอะไรให้เขาเสียใจถ้าเราเผลอทำให้เขาเสียใจแล้วนะคะก็ขอโทษกันซะแล้วก็ลองคิดว่ามันสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมหรือเขาทำให้คุณเสียใจคุณก็ลองคิดดูก่อนนะว่าสามารถเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆไหมโดยที่คุณไม่ได้รู้สึกแย่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความหน่อยนะคะ อ่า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 นะคะ สังเกตนะคะสังเกตความรักความสัมพันธ์ของคุณหน่อยนะว่ามันมีอะไรนะคะที่คุณพอสังเกตได้บ้างนะคะ ซื่อสัตย์ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ต้องซื่อสัตย์นะคะต้องอาศัยความซื่อสัตย์ต่อกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูราศีนะคะ ราศีของคุณกับเขานะคะ ราศีมังกรนะคะคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบ ธันวานะคะถึงยี่สิบมกรานะคะ ราศีกุมนะคะวันที่เอ่อยี่สิบมกราถึงสิบแปดกุมภานะคะ แล้วก็อักษรย่อนะคะ เราจะพอบเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆตัว G นะคะหัวใจตัว G สองตัว Double G ตัว P ตัว O ตัวหัวใจนะคะก็นี่คือความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรักในเดือนกันยายนนะคะของเพื่อนๆก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะเดี๋ยวนุ่นไปต่อที่กองที่สองเลยนะคะบ๊ายบาย มาต่อที่กองที่สองนะคะ สำหรับหัวข้อที่ว่าเดือนกันยานี้นะคะคุณจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะในเรื่องอะไรนะคะ อานุ่นลืมเก็บอันนี้ สองเหรียญนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ควีนเหรียญนะคะหกเหรียญ แปดเหรียญ สี่ไม้เท้าเหมือนคุณจะมีแฟนนะคะ กรี๊ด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 นะคะคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยคุณเหมือนจะมีแฟนมีคนรัก จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักถ้าใครสถานะที่ไม่ชัดเจนมีโอกาสนะคะสร้างอนาคตได้สถานะที่ชัดเจนบางคนได้แต่งงานนะคะคนเก่าๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าคนเคยรู้จักหรือคนที่เคยหายไปจากชีวิตของคุณ จะกลับเข้ามาอุปสรรคในเรื่องของความรักนะคะถ้าคุณนิ่งและอดทนมาตลอดเนี่ย มันจะหายไปจะมีคนมาขอโอกาสหรือมองเห็นความดีมองเห็นความรักของคุณนะคะ อ่าแล้วก็ความรักที่คุณคุยกันอยู่เนี่ยมันที่มันพัฒนาช้าก่อนหน้านี้ อยู่ๆมันก็จะพัฒนาก้าวกระโดดพัฒนาเร็วขึ้นโดยที่คุณรู้สึกอึ้งตกใจนะคะไม่คาดคิด มาก่อนว่าจะมีโอกาสได้พัฒนารวดเร็วทันใจทั้งที่แบบก่อนหน้านั้นเดินเป็นเต่านะคะอยู่ๆก็พุ่งสปีดนะคะเป็นจรวดขึ้นมาเลยนะคะโชคดีมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความกันนะคะ ฉันอยากดูแลคุณ ขอบคุณนะที่กลับมานะคะเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าจริงๆด้วยไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอนะคะเขารู้สึกว่าใครก็ไม่ดีเหมือนคุณใครก็ไม่น่ารักเหมือนคุณนะคะอยากจะกลับมาดูแลคุณหลังจากที่ทำให้คุณเสียใจหรือห่างหายไปจากชีวิตคุณแสนยาวนานนะคะ ยาวนานเหลือเกินนะคะ อ่ะ เรามาเปิดเมื่อกี้นุ่นเปิดอะไรบ้าง <laughs> จำไม่ได้นะคะ อ่ะลูกเต๋านะคะ เขาบอกว่าให้คุณนะคะลองเดินออกไปจากประตูออกจากที่ที่คุณอยู่เป็นประจำออกไปสำรวจโลกภายนอกไปสำรวจสถานที่อื่นๆบ้างเหมือนให้คุณไปท่องเที่ยวอะค่ะถ้าคุณชอบอยู่แต่บ้านนะคะหรือบางทีอะค่ะ ไปที่กว้างๆตะโกนเสียงดังๆเพื่อปล่อยพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะเป็นการเรียกพลังงานนะหรือแบบเหมือนแบบ เขาเรียกมันอาจจะทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นอะตะโกนออกไปดังๆเลยค่ะ ดูข้อความจากจักรวาลนะคะ รอบข้างให้สนใจคนรอบข้างสิ่งรอบข้างบ้างนะคะยังมีใครอีกเยอะเลยที่เขาเนี่ยกำลังรอตัวรอคุณอยู่นะหรือว่าเออ เขาแบบใส่ใจคุณอะแล้วก็ตัวช่วยนะคะคุณอาจจะมีตัวช่วยหรืออาจจะความรักครั้งนี้อาจจะต้องมีเครื่องรางของขลังมีพ่อสื่อแม่สื่อก็ได้นะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มาดูนะคะ ราศีของเขานะคะ ราศีมังกรนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง สิบเก้า มกรานะคะ แล้วก็ราศีเอ่อพฤษภนะคะ ยี่สิบ เมษาถึง ยี่สิบ พฤษภานะคะ มาดูตัวอักษรนะคะของเขาคนนั้นกัน มีตัว X นะคะ ตัว B นะคะ ตัว G ตัว A ตัว G นะคะ ตัว T นะคะ ตัว N แล้วก็ตัว E นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนุ่นรบกวนกดติดตามด้วยนะคะ ก็วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สามนะคะ จ้า กองที่สามนะคะสำหรับนะคะความโชคดีของคุณในเรื่องความรักในเดือนกันยาจะมีเรื่องอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ อัศวินถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยอาจจะมีความรักใหม่ๆนะคะ เก้า ไม้เท้านะคะเจ็ดถ้วยสิบเหรียญเจ็ดดาบนะคะคิงถ้วยนะคะแล้วก็สี่เหรียญ เอ่อความรักที่คุณจะโชคดีนะคะคุณจะโชคดีหนึ่งจะมีคนมามอบความรักให้จะมีคนมาจีบคุณคนที่เคยคุณเคยชอบเคยอยู่ในสเปคหรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคกับคุณหรือคุณทำงานอาจจะเจอความรักแล้วรวมถึงความรักเนี่ยก็จะนำพาซึ่งเงินมาให้คุณด้วยนะคะเอ่ออาจจะเป็นคนที่แอบแอบซองซองแอบแอบมองแอบแอบชอบกันมานานแล้วก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวผ่านการมีความรักมาแล้วนะและเขาอาจจะเคยไม่เปิดใจนะคะหรือเป็นคนที่คุณเคยชอบเขามากๆและเขายังไม่สนใจคุณก็ได้นะคะหรือจะเป็นความรักใหม่เลยหรือคุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆนะคะในช่วงของเดือนกันยาจะมีคนเข้ามาจีบคุณมากกว่าหนึ่งคนนะคะจะเป็นทั้งคนเก่าและคนใหม่ได้ด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษาแหละบางคนอาจจะมีแฟนเลยก็ได้นะคะถ้าคนมีแฟนล่ะ มีแฟนคุณจะรู้สึกว่าอยู่ๆคุณก็ได้ของเซอร์ไพรส์อ่ะได้จากที่เขาอ่ะอาจจะแบบเป็นคนขี้งกนะคะแต่อยู่ๆก็ซื้อของให้คุณหรือมีอะไรใหม่ๆให้คุณหรือเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดฝันน่ะเนาะเป็นเรื่องดีๆบางคนขอแต่งงานบางคนมีลูกก็ได้นะคะค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เรามาดูข้อความของเขานะคะ ฉันรักคนอื่นไปแล้วอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ มีฉันแล้วยังจะมองหาใครอีกนะคะยังจะมองใครอีก ฉันรักคนอื่นไปแล้วหมายถึงอาจจะมีลูกจริงๆก็ได้นะคนอื่นอาจจะหมายถึงลูกนะคะเพราะว่าพอมีแล้วปุ๊บเขาก็อยากให้คุณอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะและเขาก็ยังบอกว่าคุณจะมองใครอีกมีเขาแล้วเนี่ยหรือเขากำลังวางแผนที่จะเอ่ออยากมีลูกอยากสร้างครอบครัวกับคุณก็ได้นะคะ พักผ่อน ความรักครั้งนี้ค่ะ มันอาจจะต้องไปถึงในช่วงของการพักผ่อนหรือมันพักผ่อนมานานแล้วนะคะ อะไรที่มันมีเรื่องของการปกปิดการเคลียร์ใจการเปิดใจคุยกันนะคะ อย่าให้มันเป็นเรื่องคาราคาซังหรือทำให้มันกลายเป็นปัญหาทะเลาะกันระวังเรื่องของความหึงหวงด้วยนะคะ เดือนนี้คุณจะขี้หึงเป็นพิเศษหรือเขาก็จะขี้หึงคุณเป็นพิเศษเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ มีอะไรกันก็ปรึกษาพูดคุยกันแบ่งปันกันนะคะ เข้าอกเข้าใจกันให้มากๆนะคะ พากันนะคะไปเอ่อ เดินเล่นที่สวนสนามนะคะ ในบ้านอ่ะสวนสาธารณะก็ได้แต่มันเดินไม่สะดวกนะคะ ช่วงนี้หรือพากันนั่งดูฟุตบอลนั่งดูกีฬานะคะ หากิจกรรมร่วมกันนะคะทำมันจะได้แบบผ่อนคลายความรักมันน่าจะได้มีมุมของความหวานเกิดขึ้นนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูซิเขาเป็นคนธาตุอะไรนะคะ เอ่อธาตุ ราเอ่อราศีนะคะ ราศีพฤษภนะคะยี่สิบ เมษาถึงยี่สิบพฤษภานะคะ ราศีมังกรนะคะวันที่ยี่สิบสองธันวาถึงสิบเก้า มกรานะคะเดี๋ยวเรามาดูอักษรย่อของเขากัน อักษรย่อของเขานะคะ มีตัว L นะคะ มีตัว N มีตัวหัวใจมีตัว X มีตัว K นะคะมีตัว S มีตัว V นะคะมีตัว W มีตัว E นะคะมีตัว V แล้วก็มีตัว D ค่ะ ก็สรุปว่าคุณจะโชคดีในเดือนกันยาคือจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะนะคะหรือคุณจะสมหวังในความรักอาจจะมีบุตรตั้งครรภ์นะคะมีครอบครัวได้แต่งงานนะคะก็ดีใจด้วยนะคะขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามนุ่นรบกวนกดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจขอบคุณที่มาดูคลิปนะคะขอบคุณที่สมัครสมาชิกรวมถึงขอบคุณที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะบางคนนะคะ มีการสนับสนุนช่องนะคะทักมาส่วนตัวนุ่นขอบพระคุณมากนะคะบางคนสั่งซื้อสินค้านะคะก็ขอบพระคุณมากนะคะ เอ่อเราจะนำเงินบางเอ่อส่วนหนึ่งนะคะจากรายได้ต่างๆนะคะไปทำบุญก็ขอบคุณที่มาสะสมแต้มบุญด้วยกันใครที่ต้องการ pre-order การ์ดข้อความนะคะก็ทักไลน์มาได้นะคะห้าสิบสองข้อความสามร้อยบาทรวมจัดส่งฟรีนะคะหักสามสิบบาททำบุญนะคะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย